นะครับ ขึ้นไปแล้ว หล่นฝั่งโน้นเลย แอบฝั่งโน้นจังอะ บาลากเลย ฝั่งนี้จะล้นไอ้รถเร็ว ได้ไหม สวัสดีครับอยู่กับผมครับทีมงานเด็กสร้างทางครับ มาชมครับเจ้ารถยางขึ้นเทรลเลอร์ครับ รถยางไปไม่รอดครับ เสีย ต้องย้ายกลับบริษัทไปซ่อมครับ นี่ครับ เตรียมขับขึ้นเทรลเลอร์ครับ ไม่รู้อะไรเสียแล้ว นี่ครับนก นี่ครับ เตรียมงานเตรียมพร้อมครับเอา บันไดลงครับสะพาน ทางเทรลเลอร์ นี่ครับ รอยครับ นี่ครับรถยาง ขึ้นเลยจับฝั่งเดียว นะครับ ขึ้นไปแล้ว หล่นฝั่งโน้นเลย แอบฝั่งโน้นจังอะ บาลากเลย ฝั่งนี้จะล้นไอ้รถเร็ว ได้ไหม ตอนมาขับมาอย่างโก้ครับขากลับก็ขึ้นทะลือ <laughs> รถคันแรง มาอย่างที่ โดนทุกกลับ นี่ครับนายหัวลงมาแล้วครับ เลยดึงเลย โซ่โซ่โซ่ ต้องล็อกโซ่ไว้ครับ เดี๋ยวมันไหลกันไหล นี่ครับอยู่ที่สตูลครับ ถูกกลับหาดใหญ่ครับ ในหัวครับคนขับกำลังเอาโซ่ล็อกคอไว้ โซ่บ้าแท้แซง มันจะบ้าโชคแท้ ซอไฮโก้ซาบืนเนาะ แซงเนี่ยต้องชูแท้เลย บอกแอนนากัล กัลซอนารัตปู กัลซอ แอลองกัลซอยแซง ไปแซงตะกี้ชิมบา
แซงเอาให้คลุก โดบ
ไปให้ช้างลงเลยอ่ะเดี๋ยว ไปลงเดี๋ยวถึงคลุกนะ ทำเมื่อนิด ถึงคลุกนั้น ตอนนี้คูดเลยเดี๋ยวคูดเลย ลงเดี๋ยวคลุก ให้ช้างลงเลย
กำลังเอาโซ่ล็อกล้อไว้ครับ ตำรวจตำรวจ
นะเอเราย่างซาจีนะนะทำไมขั้นกับเบียร์เร็ว
คืออย่างยาจริงสายเรื่องน้ำมันกันนั่น
กันแต่กับ
ถ่ายกับตอนนี้แล้ว ปักบืนบี
ที่จะรับเลยแล้วตามที่ไหนก่อน ติด ที่เดียว ครับ ไปนั่งติดบ้านล่ะ อ๋อ แต่ถ้าเราไปคิดเลยได้ ไม่อยู่เยอะว่ะ ไม่อยู่ผมเลยนะ
ไปล็อกไว้กันไหล พร้อมครับ เป็นสะพานครับ เสร็จเรียบร้อย
นี่บ้านนี้มันจะได้ลิงถึงแล้วบ้านจะได้ที่กันไปแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ ล็อกไว้ล็อกไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกโซ่ไว้ก่อน
ตั้งด่านนะตั้งด่านแล้ว จับตั้งด่านแล้ว
ตำรวจฝั่งโน้นจอดตั้งด่าน
ตั้งด่านซื้อ
นายนายนาย
ตั้งด่านแล้ว
<laughs> นายตั้งด่านแล้ว
ตั้งไกลดีๆให้กูมองเห็นเลยนั้นให้ไฟไว้เรื่องทางนี้นะ จับบังเอียดให้
เรียบร้อยเรียบร้อยถูกไปโดนแท้แล้วอยู่ข้างหน้านั้น
กูต้องส่ง
ตำรวจตั้งด่านข้างหน้าครับรอจับแล้วรอจับคันเนี้ย
ชิดซ้ายกันมาชิดซ้ายก่อน
รถทุก รถทุกรถ
เยอะมู
เห็นไฟอยู่กับพริบกับพริบอยู่
มีแต่ไหนอ่ะ อะไรถึงลุ่มถึงลุ่ม อย่าหน้าถึงลุ่มอยู่รู้อะไรไอ้ลุ่มฟังลุ่ม ก็เห็น
เสร็จเรียบร้อยครับเตรียมตัวออกเดินทางกลับหาดใหญ่ครับสงขลา
จริง
สตูลหาดใหญ่ นี่ครับ
เวียนรอบที่
<laughs>
คือจะเป็นรถยางเลย
เออ
นี่
นี่เด็กช่างร่มเหรอไม่ เล่นเลย